โดยสบายดีสบายดีเนาะเลยมีจะมาหาศาสศิลาคือเก่าเนี่ยนองเลยบ่ายอาจเจอกันหลาเมื่อเนาะบ่ายค่อยคุยกันเปินเเียบท้าบมครด้ฮะเดียดูบิรัเบร์เป็นเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำเน่เดี๋ที น่ามันเดวงาอายเลยหากเกียวหาไห้งครอือเข่าวขึ้นหาไสองหกสอนยัเดือจะข่ายังบบเกียวแต่ข่างันข่ารอนะโดยโดยงันข่ารอจีโดยคนมาตกห้ามบาเกียวโอเคตก เมื่อวานนี่ตกแหงยังแฮงวานนะแมนเมื่อเมื่อเช้าที่่อยลูกไปเจื้อเข่าเมื่อเช้านี่เสื้อเข่าแมนใช่เสื้อเข่าไม่ให้นานะแมนพวกมันตกลงพวกเขากีวเป็นกามันก็ตกเร่งแต่ตอเพื่อนเลยเขากับเสื้อขึ้นไปตาไ้าสบายบ่เรื่องหัวเข่าโอ้อปีกมันก็บบอน่อยโดยโดยโดยอันว่าตอนที่ว่าเจ้าเกียวจะมีอยู่บนน้าบอมีมีน้อยหนึ่งถ้ามันตกท่อวานนี้ Oh. นามเพียงหัวเขาเป่งออกดูแต่ว่าม,มันเป่งบมดทันยังไงโดยโดยผลคือว่าตกไใตกดีเท่เนาะมันนึ่งหอนยาม,ามันโตกระดูเดือนสิบสองนมันสิยานี่สิบสองโดยเนี่ยเขาออกไปไหวใช้เกี่ยวได้เอาไว้ตะร่างเทียงไม่ตะร่างเพียงโดยมันถึมีหมองไหวได้ไลายดี่ลายยู่หาก็ได้หากระเต็มห่องหนึ่งเออเตเขาโดดแล้วเนาะ เมนมาว่าเมนบอเขารอเมนรอแล้วมันออกกอดนครจ้วปะจแค่นเมนรอเลมนออกกอนนี่มันโดดเมนรอเนาะแต่กข่าเคียวก็ยังร้าพอดีาพัวข่อยมาพอดีเจอเลยพอดีเจอเกียวขาาพอดีอืออะมื่อไรอมือมือแบบูุินบานกน มือมือ really oh, oh, mm ้อายสิมาเว่บุญานเพิ่นโควิดบุญบ้านเพิ่นิบ้านเพิ่นยังเหลืออีก2เื่อได้บุญานเพิ่นน่ะเลยๆ2เื่อขอพรษาเออขอพรษา้ก็มาองกระทินันีโอ้กองกระทินวันที่27็ท27สิฮอนี่บ่เออแล้วก็ยังอีกงานนึงเพิ่นว่างานนีก็ยังเหลืองานนึงโอ้ยๆๆ้อ่หูตานเฒ่าีขึ้นบ่ ดีก็เลยดีดีปัญหาแต่ว่าเปินกับพ่อเฮ็ดงานได้อยู่โอ้ตอนนี้เปินเฮ็ดงานนะวะใช่ค่ะเปินไปโอกตามาเปิญหาไปเฮ็ดงานสามเต้าสี่เต้านาะโอสามงานเนี่ยแนนไปส่งขนมคือเก่าเนี่ยไปส่งขนมคือเก่าเฮ้ยอืมต่งขนมตั้งจากที่โอกตามาเนาะเลยหากเพิ่นก็ยังไม่ได้พาไปคอยผัวคอยกูอย่าเพิ่นก็บม่มีเงินเพิ่นซื้อตัวละซับแน่อ๋อโดนโดน โทรศัพท์เพิ่งเสียบ่มันตายกพรว่าเป็นกระเจียบเอาของยานเป็นไมันห่างเพราะว่าโทรหาเพิ่นบ่ค่อยติดเด้โทรหาเพิ่นสำบันลายเพิ่นว่าเพิ่นไปได้โทรมาอยู่ผัวหลายเพิ่นสิเล่นเกมยิงยังเลโดยโดยใช้โทรศัพท์น้ำดันดแม่นเอช่โทรศัพท์น้ำดานแม่หอนยามมาเพิ่นกระซิมาหอนมือมากับมามากับอาจารย์นะว่าป่ะกับอาจารย์เพิ่นคุยกันไว้แหนูบอกคุยกัน เราเมื่อมาอาจารย์บอกว่าใช้ผ้าใบเทียวได้บราณอาจารย์เราใช้ผ้าใบเทียวมองน้ำตกน้ำเต๊กคนได้ไป้ใเท้าทั้งน้ำตกทั้งนาะน้ำตกหอยก็ไม่ค่อยไปก็ได้ทุกวันเฮามีหอยค็นว่าว่าอาจารย์ว่าว่าเเจ้าผ้าไปเจกเสียผ่ากนตุกคนอย่างไงได้ได้ได้เนาะแห้งแห้งตอนหับไปได้วาไปหาเจกดก้นอันทุกคนบนนี้ยังไงบคนที่ทุกเากลัว กวางอาจารย์กรโท่มาดินน้ำเดือยเนี่ยน้ำบากของพวกเฮาเนาะก็อาจารย์เพิ่งกระโท่มาด้วยอยู่เนาะมันถามว่าสิ่ี่รถเพไปมีรถใหญ่ไปบ่เพิ่นว่ามีอยู่ลุงเชิดอ่เนาะหัวแยกหัวแกเนาะเป็นเพิ่นอยากไปหรอเลยอาจารย์มาแต่ใส่คนแก่นบ่คนแก่นอาจารย์มาหลายคนอยู่รู้ไหยโดยๆเพิ่นก็บอกว่าสิมาหลายคนอยู่จ้า เมันว่าเมันถามว่าห้องเสาวจางเพลงบ่คนามห้องเคอาข่อยว่าข่อยต้องตอบมีบ่สิบบทเพลงบ่ดอกเนาะห้องเศษห้องละเศษเออห้องละเศษเศษเช่าบ้าประมาณนี้แหละคือคืออ่าเคยพักอันนี้าเพิ่นมากบสิมานอนห้องพักอันไหนถ้าเป็นพระอาจารย์นี่ฮะนอนนอนวัดก็ได้เออบ่พวกอันมากันเพิ่นเลยมาพวกอ่าะอันนนั้บ่พอออกนะโดยพอออกให้ออกกันมากด้วกัน โอ้ไม่ออกกันสิมาคือกันโดยก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าว่ามาอยู่เอออยากให้เพิ่นมาจริงๆนี่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากมาเบิ่งประเทศลาวเลยลูกเออว่ามาประเทศลาวเป็นอะไรเพิ่นว่าอืมเพื่อนออกไหโดยทำมันดีสมบูรณ์ว่าโดยสิ่ขาดคืนอย่างประมาณนี้เนาะอืมโดยโดยโดยกระทอกับอ่าคุยกับศาสดาที่บอกทางพวกเพิ่นเด้ บอกกันนี้แต่อาจารย์บอกค่ะม่อกอาจารย์อาจารย์ได้คุยกับเจ้าแล้วโดยวัาชิมาหลายคนดูก็มีห้องพักนอนอยู่บ่คน่ะโดยโดยคอยก็บอกว่ามีอยู่อ่ะครับมันจะมีเลกะเนาะโดยในเมืองคนละตะบอนคือผักแนละโดยอืมโดยก็นำอ่าเสื้อผ้ามาเจ๊ะคนตกถูกเลยเนาะโดยเป็นมาเป็น่าใช้ลุกเนี่ยพาไปครับ คอยแน่เจ yeah, ้าแน่แน่พาไปไปน้องการนั่นแหละโดยคอยแน่เจ้าแน่เน네ี่ยดูนี่ก็วางเต็นกันไวเนาะอันนี้งานอ่าสุดนี่เนาะที่วางไว้นี่ก็คือศิลาสาวชีลานำพามาเนาะโดยโดยว่นทีงานที่ที่วางไว้นี่สาวชีลานำพามาเพี่น้องเลยก็คืออ่า โม่พวกของอาจารย์รักเนาะโดยพระอาจารย์นี่ก็เพิ่งกะอาวุจักเนกับเจ้าโดนมังสวิรัติเลยอะไรพระอาจารย์ตั้งต่ตั้งแต่อยู่พุ่นเนี่ยตั้งแต่ก็อยู่น้าพัวไวพุ่นไหนโดยตั้งแต่อยู่พุ่นเนาะโดยเพิ่นราบมาเป็นเพื่อนคอยคอยกันลาบเป็นเพื่อนกันมาเป็นเพื่อนกันโดยเป็นกระตูมาดิ้น้องคอยอยู่เหรอใช่ใช่รมาหิ้เรือโยกระตู้มาทำข่าวเรื่องการงาน่นง่านเนาะโดย ใช่ครเรี um eh i, i, ่องข่าวกับฝนตกห้ามเลยนองเลยเนาะนี่เป็นยังไงคิดใจอะไรสีมาเวมันนะมาดินมาหมดตัวมุงโอ้มาหมาเครื่องลุงเลยมาหมดตัวมึงมคนบอกมาบ่หรือว่ายังไงลุงลุงเนี่ยโทรให้ก่อนมาเอา ลุงเอาบักถั่วมื้อที่เน้อโดดบักัวพัวมื้อนี้ให้น้องนาเพิ่นเอาบักถั่วมาอ่ะงามเนาะแม่มีแต่บเ็เก็บักั่วที่ใดก็คิดถึงขาวศรีาทุกครั้งอยู่แต่อ่าแม่ใส่ปุ๋ยบ่ดอ่าอาจัน้ําักั่วเจ้าใส่ปุ๋ยบ่ใส่แต่ยังน้อยๆพุ่นนะแต่ยังก็ก็เ็ูกอันว่าอันว่าอันเวลาเจ้าาลง็แม่เก็บักั่วที่ใดก็คิดถึงคู่ นี่ว่ะผู้ที่แม่นอ่ะถ้าอายเพิ่นกำลังมากินเนาะแม่นมันมักกินแล้วอ่ะกิมแจ่วจิ้มน้ำพริกเพิ่นกำลังมากเนาะจังไรนะพอรากับปลูกแม่น้องหน้าเพิ่นปลูกจนซ้อนมาอยู่ต้องต้องรอให้อ้เพิ่นเพราะว่าเห็นไอ้เพิ่นกินเลยก็มีสุขใจนะมีความสุขดีนะแม่นเตงก็เรื่องปลูกอีกที่เก่าแหละ มันที่ค่อยกัะเกีียวข่าวไปกะกี่หอดยกกีหอด้วกะกีหอดีกี่กหอดวกหอดันนี่นกระบอกว่าจ้าบ่ต้อกันด้อห้าคุยกันถึกต้องกันจะบ่ต้อเป็นห่วงกันหรอกเพื่คหานีอยืคุยกัน้าใจกันะบ่มีอย่างเพื่นคนอยเพื่อนยกันเกันะาะเพ่นันาอดบมอเมื่อกะ่อยสิเมื่อนยจ้ามีมางเพันทาก่มีอ่างลเก กดบ่อยมีวะมีบางทีกับเกี่ยวเขาเป็นเกี่ยวหวาดมือมืาไงมือนั่นนะเลยใจลอยเด็กเพื่นมันลอยไปเลยอืมใจโย้อนมาคิดน้ำอ้ายนนี่วะเลยเกี่ยวหวาดมือเราเลยเกี่ยวหวาดมือเป็นเพยง่ายวะเพยง่ามักพริกไม่ได้ยังถือกระเส็บอ๋อหลนเกี่ยวเกาะเนาะเลยใช่ดีเศร้าแล้ว่ตอนนี้อะไรอันเพยเกี่ยวเกาะน่งอ่ะ นักลุง่ได้ินครับอนแล้วก๋เตียวมันบาดโดยโดยโดยโยวก็พอวาใจ้อยเนาะใจ้อยใจ้อยกับโัตี้เจ้าหลอดก๋วยเตีาะวเรื่องแบบนี้ันก็ยมัมีทุกคนแหละถามมีคนมักแบบนี้โนตี้จะโตมากก็ได้ทรงก็ร่างใจมมใหาย่อยอ็อัอหนยาเมืองก็่อยชิมเมือเราก็ส่งอยู่เนาะ อาจารย์มีแต่กำลังใจให้เจ้าเกี่ยวเข่าให้ตั้งสติเกี่ยวเข่าเนาะให้ได้ลายแต่ละมือเนาะเก็บย่าเนะเก็บยวว่าห่าเบาเบาเข่าห่าห่ามาเลยๆหน้าพังหวยกับห่ามากพี่นะหน้าพังหวยกับห่ามาห่ามาเที่ยงพี่เลยไปบื้อมีทองหน้ากันสิใช้เวลาห่ากันแน่เพื่อยังใครอยู่เจ้าใกล้เที่ยงได้เป่ากับหมใกล้ได้ใกล้ไกล หาไปใช้รถอีกที่หนึ่งรถเมื่อเข่ามือหอมันกระกลายประมานโอ้ลายตึกประมานครึ่งครึ่งลักประมาณครึ่งกิโลกับประมานห่าร้อยหาร้อยเมตรหาบช่างขาดหัวหามใช้มือนครับใช้รถกระจายให้ยุบเข่ากันนักกันที่แม่นครับเข่ากันนักกับมือวานนี่กับคนกับตกคำน้ำแม่เก็บบทันมือวานแม่ด้ย เคยก็ลงไปเสิร์ฟวัดเมือได้ไหมเลยโดยโดยแต่ไปยังไดพี่ออกวนจาได้ไปเที่ยวไซส์สระไม่ได้ไปซสไ่ได้ไปเลยไม่ได้ไปเที่ยวข่าเที่ยวขาค้าเทวเขาเนยนี่แต่ลงไปเวียนเทียนน้ำบาอย่างไระไม่ได้ไปไซส์ไ่ไดะลงอยู่เลยลุงอันวันลุงอยู่เลยลุงาะแต่วันหยนะจ๊ะ เอาอะไรจะโตหาเจ้าอยูโอมาลงมือเวียนเทียนหาเวียนมาลงเนาะป้าแล้วก็บมันจะลงเนาะนี่ก็คือมาถามเรื่องอาชีตประจำวันเนาะการเป็นอยูอาของตาศิลาพี่น้องเลยว่าอยู่กับครอบครัวตอนนี้ก็อันนี้ยกันอยู่คนละมองเนาะมันจะค่อยมาเลยจักเดือนนะบอหมูแล้ววันนี้จักเดือนเดียวสองเดือนสามเดือนบอ เอ้าข uh, ่มาเดือนแปดเนาะมันบอกเดือนแปดมันอยากด้วยแล้วก็เรือนเก้าประมาณเกือบสองเกือบสามเดือนสามเดือนอ่งหอดเลยทางน้องคนนี้จวกาเป็นรักเป็นทานดีคุณพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าจากที่มาอยู่บ้านเฮาเนาะอาทิตย์ละก็ได้สามเดือนได้สามเดือนถูกขั่วสองเดือน ทือว่าสามเดือนนี่แหละเนาะดอยยังอยู่เป็นทำรมันเป็นเมาะดีเนาะออวยด้วยดยวยจะเป็นครูเลขกันเนี่ยที่ว่าคูู้สาชีลาเป็นครูเลขเลยพี่น้องหลังจากที่ว่ามันโคกันได้ไปอยู่กันสักพักแล้วก็อยู่ปลายๆมานี่ก็ให้สายชีลามาอยู่บ้านก้อนพี่น้องกันเออ้ยทั้งนี้เพื่อนก็สิมาลำรางตอนนี้ก็ นำก่อยปารุ่นนี้เพิ่อนก็ว่าใช่ก่อยไปนอนน้นนนนำว่าน,น้องสาวเพิ่นโดยโดยโดยไปเห็นมาโอมาลมกับสาศิตาพ่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามาโอมาลมมนีการเป็นยู่ของเพิ่นพ่อพี่น้องเลยหลังจากที่ว่าอ่าแยกกันมาอยู่ได้สามเดือน,นนะเ<ด>นาะแยกนี่ก็คือกหมายก้อ่ายังบ่ได้ที่ว่าทิเดือลาหลงพ่อพี่น้องแค่แยกมาอยู่แบบ ห้ออายพ่นไปรักษาตาเนาะดูแต่ทหอดกันคือเกาไะลุงูหอดันคือเกต่าิหอดคือเกานเนอนกับพันเย็นคือมมื่จริดูดดสาชีลาเนี่ยคือซึ้อวาชิดูดีเนาะดูอิขึ้นเนาะทางคู้ซื่อวาสิมงมพรมลงตอนถูกเยกันดูตอนเ้าก็ลงใจเลิกเกว่างุ่มลงมายอะลงปาะมานจักโมงตีห้าองีกะหกโมงเลยอี่กะหามงกระงมลงไปแล ตาตาตามีทีกับลูกอาบน้าอ่านใจเศร้าแล้วก็ไปนะโดยอาบน้าใ่านจกันไปอืมไปพูดชื่อว่าคอยใจอ,อยอ่พร้อมๆโอเคห้ะไปสำนึกก่อนเนาะสาธิดาเนานะโอ<ด>้ยยังไงก็คือสิเข้าใจบ่แหละวันนี้ลองเอามาถามความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะสวัสดีครับสวัสดี